สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอเคครับก็ผมนะครับชื่อต้นครับผม เล่นรับบทเป็นโชคนะครับในตอนของวันเสาร์ซีรีส์เรื่อง YDestiny ครับ
ครับครับผมสวัสดีครับผมจาบนะครับรับบทเป็นแซดในเรื่องของวันเสาร์ YDestiny ครับ
อืม
ครับผม
สวัสดี
ผลงานซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วได้มาทำงานคู่กันครั้งแรกด้วยหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่ใช่ครั้งแรกเลยเจอกันครั้งแรกก็เพอเรื่องนี้ด้วยเลยครับ
ครั้งครั้งแรกครับเรื่องแรกแล้วครั้งแรกเลย
อ่ะ
ใช่
งั้นเจอเจอกันครั้งแรกเราแบบตอนที่เจอกันอ่ะแบบรู้สึกยังไงที่ว่าต้องมาเล่นคู่กัน
เอาจริงๆเอาจริงๆก็ จริงๆตอนแรกมันมาเจอกันทั้งสิบห้าคนเลยแล้วผมก็ใหม่มากๆแล้วเราก็ไม่ตอนแรกคือทุกอย่างแบบ มันแบบ ตื่นน่าตื่นเต้นไปหมดแล้วก็พอได้มารู้ว่าพี่ต้น คือผมพี่ต้นก็นั่งอยู่ในสิบห้าในสิบสี่คนนั้นนะครับผมก็พอได้มารู้ว่าเป็นพี่ต้นก็เอ้ยก็ก็เท่ดีครับ <laughs> พี่เขาแบบนั่งเท่ๆลุคเท่ๆอยู่แล้วตอนแรกๆอ่ะ ใช่ แล้วก็พอรู้จักกันไปเรื่อยๆก็ จริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยเท่ครับเป็นคนตลกครับ
<laughs> ครับผม
ความคูลนี่คือลุคครับ
แล้วต้นล่ะคะ
ผมเหรอครับก็เหมือนกับมาครั้งแรกเราก็พอรู้จักคนอื่นบ้างแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่รู้จักจ๊าบคือรู้จักบางคนก็ถามเหมือนกับถามพี่กระเตงหรือถามคนอื่นว่า
ใช่ใช่
ใครเล่นคู่กับผมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชี้ชี้มาที่จ๊าบแล้วก็ผมก็เห็นจ๊าบนั่งเหมือนเล่นมือเล่นมือถือมั้งฟังเพลงไม่รู้ว่าทำอะไรสะพายกระเป๋าแล้วก็บอก
โอเคใช่
โอ้แต่ว่าเราเราเซอร์ไพรส์เขาเพราะว่าเขามาจากอเมริกาผมก็เลยแบบ มีความแบบคาดหวังนิดนึงว่าแบบ เด็กอเมริกาว่ะ
เอ้ย
อะไรเงี้ยเด็กอเมริกาว่ะเออ
ไม่จริงๆตอนแรกอะผมอะที่ผมสะพายกระเป๋าใส่หูฟังเพราะผมผมไม่รู้จักใครเลยแล้วผมแบบไม่ไม่ยังไม่กล้าไม่กล้ายังไม่กล้าคุยกับใครตอนนั้นแต่ว่าพอได้มารู้ว่าเออคนนี้แหละที่จะเล่นคู่กันก็เลยแบบ
อ่า เออเข้าใจ อ่า
กล้าคุยกับคนแรกคนอื่นก็ยังไม่ค่อยกล้าคุยด้วยเท่าไหร่ตอนแรกใช่ครับ
ใช่
แล้วตอนนี้สนิทกันเพิ่มขึ้นหรือยังคะ
แน่แน่นอนครับผ่านเวลามา
โหมัน ต้องสนิทแล้วแหละ
ใช่
จังหวะเนี้ย
อืมแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเล่นเรื่องนี้สองคนนี้เคยมีผลงานอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
อืม
<laughs> ไม่มีเลยครับผมไม่มี จับ
ผมไม่มีเลยครับ <laughs> ผมไม่ได้
เรื่องแรกทั้งคู่
เรื่องแรกทั้งคู่ใหม่เอี่ยม
เรื่องแรกทั้งคู่ใช่ไม่ไม่ได้มีในด้านถ่ายอะไรเลยด้วยซ้ำครับผม
เรียกว่าเป็นการแกะกล่องครั้งแรกเลยป่ะ
แกะกล่อง unbox เนี่ยครับ
ใหม่แกะกล่องเออ
ใช่
ใช่ฮะแบบแบบ
งั้นก็ได้ครับผม
เปิดลูกเป็นลูกไก่ฮะ
<laughs>
เป็นลูกไก่
ไม่ใช่เป็นลูกไก่ออกจาก กระดองอะ
เปิดเพิ่งเปิดถุงแกะ
ไข่ลูก
ไข่ไข่ไข่
กล่องเออ
ไข่ ไข่กระดอง เอ๊ะคนหรือไก่
งั้นงั้นพูดถึง character หน่อยว่า character ของเราอ่ะแตกต่างหรือเหมือนยังไงกับในเรื่องไหมหมายถึงว่าตัวจริงของเราอะค่ะแตกต่างจากใน character เราไหม
ของผมต่างมากครับเพราะตัวจริงหล่อเท่ครับ
เออ
<laughs> เราเล่นเราเล่น ว่าก็ไม่ต่างกันมากหรอกครับ
เห็นไหมว่าเห็นไหมว่าเป็นคนตลก
แถวบ้านเรียกอวยตัวเอง
<laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นไม่ก็ไม่ต่างกันมากครับเพราะรู้สึกว่าเรามีความคล้ายกับตัวละครอยู่ในในเรื่องที่แบบเป็นคนแบบเอาใจใส่แล้วก็แบบว่ารักเพื่อนสนิทมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีความคล้ายตัวละครอยู่จะชอบมีความแบบติดเศร้าๆนิดนึงครับผม
เราชีวิตเศร้า
ชีวิตไม่เศร้าแต่ทำให้มันเศร้าเอง
เออ
แล้วของจ้าบอะค่ะ
<laughs> เขาจับ
ของผมเหรอครับของผมจริงๆมีทั้งความคล้ายและความและความต่าง ที่คล้ายนี่ก็คือ ผมมันมีความเป็นเด็กสูงใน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 ความที่มี energy หรือว่าความที่จะ active หรือว่าตื่นเต้นกับอะไรแบบใหม่ๆแล้วก็จะเหมือน react ออกมาเลยทันทีก็จะมีความคล้ายในด้านนั้นมากๆกับแซดเพราะแซดเนี่ยเป็นเด็กที่อายุน้อยแล้วแบบมาอยู่ในโลกที่แบบ น่าตื่นเต้น
อืม
ส่วนความแตกต่างก็ ก็แตกต่างครับเพราะว่าต้องเล่นเป็นเด็กที่อายุ เป็นเด็กจริงๆครับเพราะเราไม่ได้เล่นในร่างอายุนี้ก็เลยรู้สึกว่า challenge เหมือนกันแต่ก็สามารถ relate ได้ครับใช่
ใช่
อ่ะ
ใช่
แล้วถามหน่อย อี พี แรกของวันเสาร์ออกไปแล้วเป็นยังไงบ้าง feedback ของแต่ละคน
เอ้ยผมว่ามันโอเคเลยนะใช่ไหม
ครับมันมัน เอาจริงๆไม่เคยได้รับ อะไรอย่างนี้มาก่อนก็เลยรู้สึกว่า ขอบคุณด้วยแล้วก็แบบดีกว่าที่คิดไว้แล้วก็ feedback ก็ทุกทุกทุกคนก็คอมเมนต์มาใน มาติมาชมกันในทางที่ดีหมดเลยผมก็ดีใจที่แบบคนชอบกันแล้วก็
ใช่ฮะ
<laughs> ก็ตื่นเต้นนะครับยังตื่นเต้นแบบทั้งอาทิตย์นี้มันเป็นแบบตอนแรกคิดว่าจะตื่นเต้นแค่วันแรกแต่มันทั้งช่วงทั้งอาทิตย์เลยแบบตื่นเต้นมาเรื่อยๆตลอดเวลา
จริง ใช่ก็เห็นว่าแบบมีแฟนคลับเหมือนกับแท็กรูปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบ reply มาแบบเอ้ยซีรีส์สนุกมากเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยดีดีใจว่าแบบเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
โอเคครับก็คือทั้ง week นี้ก็คือแบบ
อืม
อูมาแบบเขาเรียกอะไรอะก็คือแบบเม้นต์มาคอมเมนต์มาเต็มเลยเราก็แบบพร้อมจะอ่านทุกอันครับแล้วก็แบบ
อืม
ชอบมากครับ
อืม
อ่ะงั้นถามหน่อยแฟนคลับแท็กอะไรมา
ก็เป็นแบบว่าซีรีส์ก็เป็น
แท็ก แท็กอันหนึ่งที่แบบ
ฉากไหน
แท็ก
ฉากไหนอะ
แท็กอ่าโชคไม่ใช่แกงจืดครับเพราะว่าใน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 
<laughs>
อี พี แรกที่ on ไปเนี่ยโชคจะมีช่วงที่บอกว่า เราน่ะไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรเลยเราถ้าเทียบกับแกงก็คงเป็นแกงจืด
ใช่ครับ
แต่ตอนจบของ ของ อี พี แรกนี้ก็ไม่ค่อยจืดเนาะพี่เนาะ
จืดอยู่ยังจืดอยู่ยังจืดอยู่ <laughs> เฮ้ยเขาเข้าใจผิดมันไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหม จืดไหม
อ่า
ทำไมทำอะไรกันนะ
ฮะ อะไรเนี่ยทำอะไรทำอะไร
จับมือจับมือ
ไม่มี
อ่า
ครับผม
แต่แล้วมีแล้วมีคนแท็กอะไรไปอีกนอกจากนั้นอีก
อ๋อ ของผม มีแท็กเรื่องตอนที่ตกใจหน้ากระจกมา
อืม
ที่แบบว้าแล้วก็พูดพูดได้ที่ที่พี่เชียร์พูดเพิ่มอะครับเป็นภาษาภาษาภาษาเกาหลีภาษา
อืม
จีนเนี่ยแล้วก็ก็เลยมีความที่แบบคนอาจจะชอบแฟนแฟนทางอินเตอร์จะชอบเพราะว่าได้เห็นหลายๆภาษามากขึ้นครับ
อืม
อืมก็รู้มาว่าจาบเองก็พูดได้ตั้งหลายภาษา
ผม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับรู้ครับ
อ่าครับนิดหน่อยครับพยายามฝึกอยู่ครับยังยังไม่โปรครับ
อ่ะทำไมแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่แบบมีการใช้ภาษาอังกฤษด้วย
แป๊บแป๊บนึงครับพี่ อ๋อ เพราะว่า จ๊าบเขาเก่งภาษาอังกฤษครับอย่างแมงโก้ อ้าวไม่ใช่
มะม่วงเอ้ยมันต้องมะม่วงมันต้องมะม่วงก่อนแล้วค่อย mango
<laughs> โอ้ยตื่นเต้นไปหน่อย อ๋อไม่ไม่นี่เรา
แล้วก็สีเหลือง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
หักมุกเขา
อ่ะทำไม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 ถึงมีใช้ภาษาอังกฤษคะ
อันนี้จะเล่นเยอะไหมครับ
อันนี้จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมครับ
ทำไมเรื่องนี้ถึงใช้ภาษาอังกฤษคะ
เพราะว่าจ๊าบเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษครับอย่างเช่นมะม่วง
mango อะไรต่อแล้ว
มีด
อีโต้ มีอะไรอีกครับ
รถ กระบะ
วีโก้
โอเคครับ
โอเค
พอแล้วครับ
พอแล้วครับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาเก่งขนาดไหนฮะก็
ไม่ ไม่
อย่าไปทดสอบมาก
อ๋อ ตอบถ้าตอบจริงๆก็คือว่า จริงๆแล้ว ผมชินกับการพูดภาษาอังกฤษมาครับพอได้เจอพี่เพิร์ธเนี่ย ผมก็พูดภาษาอังกฤษกับพี่เพิร์ธเป็นปกติแล้วเหมือนพี่ต้นก็เคยไปแลกเปลี่ยนมาแล้วก็เหมือนวันนั้นผมพูดเล่นกับพี่เพิร์ธแล้วก็มาเล่นพูดเล่นกับพี่พี่ต้นด้วยเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า อือฮึ
แล้วคุณชีวินเขาก็เห็นครับว่าเฮ้ย น่าสนใจแล้วก็บอกว่าไหนลองเล่นเป็นภาษาอังกฤษดูซิ
ใช่ครับ
แล้วเราสองคนก็เลยเล่นออกมาแล้วเขาก็ก็ชอบครับชอบเลยครับเพราะว่าเหมือนว่า เวลาพูดภาษาอังกฤษจะมี การบ่งบอกความความรู้สึกที่แตกต่างกันขึ้นมาอีกนิดนึงใช่
รีแลกซ์หน่อย อารมณ์ใช่ครับ
อืม
ครับก็เลยแบบจับเลย
แล้วได้ทำงานกับพี่ๆคนอื่นๆเป็นยังไงตื่นเต้นไหม
เอาอีกดีครับสนุกมากครับ พี่ๆทั้งสิบห้าคนรวมทั้งผู้กำกับ acting coach แล้วก็แบบทั้งทีมงานทั้งหมดครับก็ทุกคนเต็มที่กับงานมากๆแล้วมันเป็นมันเหมือนแบบ YDestiny มันเป็นเหมือนแบบครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะเหมือนเราจะเล่นอะไรตลกก็ไปเล่นกับเขาได้หรือเราจะเฮฮาหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นก็คุยกับเขาได้ทุกคนก็ก็สนุกสนานมากครับใช่ก็
ใช่ครับ
คิดว่าก็จะผมถ้าถ้าถ้าจบเรื่องนี้ไปหรืออะไรต่อไปก็ยังติดต่อกันอยู่แล้วก็อาจจะแบบ คุยกันเล่นส่งส่งเกมไปเล่นกันบ้างครับ
ใช่ครับ
ก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเล่น Among Us ด้วยกัน
ใช่วันพฤหัสนี้ครับอย่าลืมไปติดตามสามทุ่มครับ
ครับผมมาเพื่อน ครับมีสามช่องเลย
พี่เลนำทีมฮะ
เลโยเกมมิ่งชับเหมียวเกมมิ่งอะไรอีกนะ
ใช่ พี่พีอะไร YouTube
พี่พี่พี่พี YouTube อะไรเงี้ยครับใช่
สักอย่างใช่
อ่ะงั้นงั้นถามหน่อยถ้าเราไม่ได้เล่นเป็นโชคกับเป็นแซดเราคิดว่าเราอยากเล่นเป็นใครใน
เยอะแยะครับเนาะ
YDestiny
เอ่อ
อ่าคุณโชคก่อนเลยครับ
ผมอะฮะ เอ้ยยากจริงฮะผมว่าฮะอยากลองเล่นเป็นพี่โทรุครับผมเป็นเป็นพุทธ
อ่า อ่าทำไมเราเราไม่ใช่แกงจืดไม่ใช่เหรอเราเราเป็นแกงแซ่บแล้ว
เอ้ยเราเราบอกว่า
อยากเป็นแกงแซ่บบ้าง
อ๋ออยากแซบกว่าตอนจบ
โชค โชคบอกว่าอยากเปลี่ยนแนวบ้างแล้วแบบต้องเหมือนกับว่าคนดูเขาไม่เขาไม่เชื่อว่าเราเป็นแกงจืดเราก็ต้องทำให้เขาดูว่าแบบ
โอ้ยเขาเห็นหมดแล้ว
<laughs>
เขาเห็นหมดแล้ว ทุกคนก็บอกว่าไม่ใช่แกงจืด
แต่จริงๆโชคก็แซบตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยนะใส่ไม่ใส่เสื้อแต่ใส่ถุงเท้าอ่ะ
อืม อากาศร้อนครับ
อันนี้ผู้กำกับครับ
อ่า
ไม่ฮะอากาศร้อนอากาศร้อน
ต้อง อ๋ออากาศร้อนโอเค
โอเคและ
อากาศเมืองไทยต้องเข้าใจครับ
และจาวอะค่ะ
ทำไมนะครับ
อยากเล่นเป็นใครใน YDestiny ค่ะ
อ่าของผมยากเนาะจริงๆคำถามนี้ยาก
อยากอยากอยาก
เพราะว่าแต่ละตัวละครมีความน่าสนใจในในด้านของเขาหมดเลย
อืมอืมอืม
ถ้าอยากเล่นอยากเล่นเป็น อยากเล่นเป็นเติร์ดครับพี่พีที่พี่พีเล่นเพราะว่ารู้สึกว่าอยากเข้าใจความรู้สึกว่าเห็นผีมันเป็นยังไง ใช่เหมือนแบบคุยกับตัวเองบ้างหรือว่าแบบรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นการ acting ที่ challenge ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจครับก็เลยอยากเล่นเป็นพี่พี
อืมไม่อยากเป็นน้องมันเหรอดูน่าจะเป็นได้อยู่นะ
จริงๆก็เป็นอยู่แล้วหรือเปล่าอ่าเราเล่น
ยังไงเขาเป็นน้องมันยังไงเขาเป็น
อาจจะเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบน้องมันน้องมันตัวเล็กอะไรเงี้ยตัวเล็กลงมานิดนึง ตัว
ยังไงยังไงต้องเล่าอะไรอย่างนี้
เอาไม่ผมต้องเล็กว่า
อ๋อไม่ก็เป็นเล่นเป็นเด็กไงก็แบบอาจจะแบบเป็นน้องมันตัวเล็กลงมานิดนึงเพราะว่าแบบเป็นเวอร์ชั่นเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาตรงไม่อยากเล่นเป็นน้องมันนะ
เอาเหรอ
มันมันมันไส้น้องมันอะอยากแบบ น้องมันหน้าแบบหน้าจิกหน้าจิกผมอะหน้าจิกเปียไปก่อน
แต่เราก็ได้อยู่นะแบบไปขอให้เขาเล่าเรื่องก็คือไปกอดคอเขาเลยอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้มันเป็น มันเป็นมันเป็นมันเป็นความแบบไม่ใช่ครับมันเป็น
มันเป็นจาบ
<laughs> มันเป็นความ ตื่นเต้นแบบเด็กเวลาเจออะไรที่แบบไม่คุ้นเคยแล้วก็จะแบบเฮ้ยทำไมอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากรู้
เลยเหรอครับผม
แต่เมื่อกี้เราแค่จับเฉยๆแต่ในนั้นเราคล้องคอเขาเลยนะ
ใช่
ดึงเขามาเลยนะ
ก็ ก็ก็ก็ในร่างของแชทก็อาจจะ เป็นเด็กที่สนใจสนใจในแบบนั้นเออเลิกลักไม่ไหวไม่อยากว่า ไม่ตอบไงดี
โอเคผ่านครับผ่านผ่านผ่าน
อ่ะงั้นงั้นมีซีนไหนบ้างที่เราคิดว่าแบบยากสำหรับเรา
โอ้ผมผมมีฮะซีนซีนสุดท้ายเลยครับตอนกลางคืนครับ
อืม ซีนที่เปิดตัวไปตอนแรกซีนแรกซีนแรกสุดใช่
ใช่ใช่ซีนที่เปิดตัวเป็นตอนแรกสุดเลยครับ
ใช่
มันมันดึกมากตอนนั้นง่วงด้วยครับอย่างหนึ่งสองเคยยุงกัด
ถ้าถ้าเห็นใน
ยุงกัดเยอะมากครับผมตอนนั้น
ถ้าเห็นในในในตอนที่ออนไปจะมียุงกัดตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ แล้วคือไม่คิดว่าแบบจะเห็นด้วยนะครับแต่ว่าผมนี่คือแบบโหต้องสู้กับยุงแล้วก็สู้กับความง่วง
แล้วก็เหงื่อด้วยเหงื่อไหลเต็มไปหมด
ก็คือ หนักมากใช่
แล้วก็มันเป็นซีนที่เหมือน มีความเศร้ามีความมีอารมณ์เยอะแล้วเราก็แบบ
ใช่
เหมือนเหมือนเหมือนใช่ต้องคุมให้ได้ในในระหว่างที่มีอะไรรบกวนเยอะแยะมากมายครับ
ต้องคุมไม่ได้เนาะ ใช่ครับก็ยากสิ่งนั้นยาก
ก็ ใช่เสร็จแล้วตัวสั่นเลย ของผม
อุ๊ยอืม
ของผมก็คงจะเป็นซีนนี้เหมือนกันแล้วก็ซีนสระน้ำโอ้ยไม่ได้ on ปะ
อ๋อเหรอ่
ไม
อ๋อ ก็ไม่ก็มีซีนที่อยู่ในสระว่ายน้ำใช่ไหมครับแล้ว
ไม่รู้ อืม
เอ่อคุณต้นก็มันหนาวอ่ะมันตอนกลางคืนแล้วลมก็พัด่มาแล้วก็อยู่ในน้ำแบบนานมากก็พี่ต้นก็สั่น
ใช
<laughs> สั่นเยอะสั่นแบบปากก็สั่นหน้าก็สั่นแต่พอ action แล้วก็ต้องแบบ
ต้องแบบคุมไว้ได้
คุม คุมให้หน้าไม่สั่นให้ตัวไม่สั่นนะก็ก็เป็นซีนที่ยากอีกอันหนึ่งของพี่เขาครับ
ก็ยาก ใช่
อ๋อจะเป็นแซดสั่นแทนกลัวฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ของของผมที่ผมที่ผม กลับเข้ากลับเข้าคำถามเนาะที่ผม ที่ผมที่ผมคิดว่ายากครับก็มีซีนที่เล่นด้วยกันสุดที่ที่ที่บอกไปที่ร้องไห้แล้วก็มีซีนที่
ใช่ที่ใช้ตอนแรก
ตกใจเจอตัวเองในกระจกครั้งแรกตอนตอนโตมาแล้วแต่ว่าเป็นซีนที่สนุกมากแต่ว่าแบบ
อืมอืม
เหมือนไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้มาก่อนไม่เคยแบบสวมแบบเข้าไปอยู่ในร่างที่แบบตกใจอะไรอย่างนี้มาก่อนแล้วก็เลยแบบเป็นซีนที่ยากแต่ว่าเป็นซีนที่เล่นแล้วสนุกมากๆครับ
อืม
อืม
ครับ
งั้นเราจะ spoil ได้ไหมว่าเรื่องนี้เรื่องนี้วันนี้อ่ะ on air แล้วจะจบแบบ happy ending หรือเปล่า
อ๋อ
เฮ้ย
อันอันนี้ไม่รู้
อันนี้ต้องต้องตามดูครับผมว่า spoil แล้วเดี๋ยวมันจะไม่สนุกอะดิใช่ปะ
อันอันนี้จริงๆ ถ้าอยาก spoil ก็ spoil ได้นะแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นยังไงครับส่วนตัวนักแสดงเองผมว่าเรายังไม่รู้เลยว่าผู้กำกับจะตัดออกมาให้มัน
ผู้กำกับใช่
ให้มันจบ
เป็นไปใน way ไหนครับ
ที่ดีหรือว่าจบ ที่เศร้า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม ใช่
อ่ะแล้วเราจะได้เห็นผลงานคู่ของทั้งคนอีกทั้งสองคนอีกไหม
ก็ต้องไปดู ก็
อันนี้
ก็คิดว่าถ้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 ามีโอกาสก็ก็จะร่วมงานกันอะไรเงี้ยครับ
ถ้ามีโอกาสใช่ ก็ได้ครับ
ก็ก็รองานมาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็ตอนนี้ก็ทำงานด้วยกันเรื่อยๆครับใช่
ใช่
งั้นสุดท้ายแล้วให้ทั้งสองคนฝากผลงานที่จะ on air ในคืนนี้แล้วก็ช่องทางการติดตามของแต่ละคนด้วยค่ะ
ครับผมก็คืนนี้นะครับอย่าลืมไปดูกันนะครับทุกคนต้องดูเลยนะครับกับ YDestiny ตอนวันเสาร์นะครับ อี พี สิบสอง ครับโอ้โห ก็คือพวกเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่มากนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับดูแล้วก็รับชมนะครับ
ใช่
ก็คือผ่านช่องทางไหนครับจ๊าบบอกเข้าไป
เอ เอส Play ครับ ช่วงเวลา สี่ทุ่ม ส่วน Inter Fan สามารถดูได้ผ่าน YouTube Live อ่าของเอ
ใช่ครับ
เอส Play ครับ ตอน สี่ทุ่มเหมือนกันครับ ใช่ก็ถ้าเอ่อ
อ๋อช่องทางช่องทางก่อนช่องทางการติดตามเรา
อ๋อพี่พี่ก่อนพี่ก่อนครับเลย
โอเคครับ ก็ของผมนะครับ mytonsrn นะครับทั้ง ไอ จี แล้วก็ Twitter เลยครับผม M Y T O N S R N ครับผม
ครับ ก็ส่วนของผมนะครับเป็น jaabves ครับ A A A B B S ทั้งช่องทาง Twitter และ Instagram TikTok นั่นเลยครับ
ครับผม
ก็เรื่องนี้เราตั้งใจทำกันมากนะครับเป็นเวลานานมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็อยากให้ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
จนถึงตอนสุดท้ายของ
ครับ
YDestiny อี
YDestiny เลย
พีสิบห้า ด้วยนะครับ
อือฮึ
ก็ครับก็สุดจริงๆตอนสุดท้ายอ่ะจะมีความพิเศษขึ้นมาอีกอันหนึ่งเพราะว่าเป็นตอนสุดท้ายสำหรับทุกๆตอนที่มารวมตัวกัน
ใช่ครับ
ก็อยากให้รอดู
ก็อย่าลืมไปติดตามด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย